Chayen เย็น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 
นะวันนี้ทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Chayen คนเดิมเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีกันอีกแล้วเลยครับผมง่ายเป็นของฟรีที่ ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยง่ายมากโอเคนี้เราไปค้นหา map นะครับผมค้นหา map นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าเกิดใครขี้เกียจกดลิงก์ก็พิมพ์ชื่อนี้ไปก็ได้นะ Song Song Breaker Award นะครับโอเค map แรกนี้นะครับเรากดเข้าจอยไปเลยได้ได้เลยนะครับโอเคครับจอยเข้าไปเลยนะครับพอเข้ามาแล้วก็จะกระตุกนิดหน่อยนะครับทุกคนต้องอดทนนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ผมกากนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับเห็นตรงนี้ไหมเดินมาเลยครับ เดินตรงไปเลยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าพื้นจะไม่โหลดรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> โอเคพอมันโหลดแล้วเราก็เดินข้ามผ่านตรงนี้ไปนะครับผมอ่าไปเดินผ่านไปเลยนะครับแล้วก็ไปตรงนี้นะครับตรงไปเลยตรงไปเลยนะครับโดดข้ามไประวังตกน้ำนะครับ โดดอ่ะโดดข้ามไปแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ก็เด้งดึงนะครับเด้งมาเลยนะครับผมระวังตกน้ำนะครับตรงนี้ตกแล้วขึ้นไม่ได้น่าจะขึ้นได้แต่ผมไม่รู้วิธีขึ้นก็ได้โอเคครับตรงนี้ ขึ้นไปยืนบนนี้นะครับสีขาวๆเห็นไหมขึ้นไปยืนมันจะมีการนับถอยหลังนะครับแล้วจะบอกให้เราพูดว่าชีสนะครับผมเป็นการถ่ายรูปนั่นแหละครับ นี่ทีนี้เราก็ได้รับของฟรีหนึ่งชิ้นแล้วเห็นไหมด้านขวาล่างมันขึ้นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับของฟรีชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับผมเห็นไหมได้ง่ายมากเลยนะทุกคนเดินตามผมมาเลยนะครับเดินมาตรงนี้นะครับเป็นอ่าบันไดสี่ลุงนะครับผมขึ้นไปเลยนะครับ พอขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ขึ้นบันไดต่ออีกรอบนะครับเป็นบันไดวนนะครับวนวนวนขึ้นไปเราจะเจอเหรียญตัว ซี ตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ต้องสนใจมันนะครับผมเราก็เดินขึ้นไปนะครับเดินนะวนวนเฮ้ยอะไรตัวเบลอเลย <laughs> เดินวนไปวนไปวนไปเราจะได้เจอพบเอ้ยเราจะได้พบเจอกับชายคนนี้นะครับแต่ว่าเรายังไม่ต้องไปสนใจเขาเราขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปเราจะเจอรถคันนี้นะครับผมขอแค่เราขึ้นไปนั่งรถคันนี้พอเรานั่งรถคันนี้นะครับนี่กดซิทเนี่ยกดนั่งแล้วเราก็จะได้รับของฟรีเลยทันทีนะครับผมเราไม่ต้องรอเครื่องเล่นมันขยับก็ได้นะแค่เรานั่งเราก็ได้รับของฟรีแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูของฟรีในกระเป๋ากันดีกว่าแล้วนี่อะไรบังหน้าจอเนี่ยโอเคครับไปไปดูของฟรีกันในกระเป๋าเนี่ยนะก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับมันเหมือนกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่บนหัวพี่โล่งยังไงอย่างนั้นเอออะไรเนี่ยพี่โล่ง นะครับโอเคเดี๋ยวของชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าอันนี้นะครับเป็นไอเทมใส่หลังนะครับผมมันก็จะเหมือนปีกหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้พี่โล่งดูอารมณ์เหมือนเป็นครึ่งคนครึ่งเครื่องจักรมากเลยเป็นไซบอร์กมนุษย์เทคโนโลยีอะไรเงี้ยทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ